สวัสดีค่ะ ติ๊กสำโรงใต้อาหารสัตว์นะคะ พอดีวันนี้จะมาแนะนำคนเริ่มหาชุดตีแพงละตอนนี้ก็เลยสำหรับพม่าตีวงแดงบ้องหูบ้องตาหน้าคอหน้าหงอนแผลโชว์ทั้งหลายนะคะ แนะนำชุดนี้เลย ชุดนี้คือครบเซตเลย แต่เป็นเซตเล็กคือจะเป็น ก็เหมือนกับชุดใหญ่อะค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันจะขวดเล็กลงแค่นั้นเอง เป็นชุดคลาสสิกเล็กนะคะ ชุดละ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ได้หมดนี่เลยค่ะ ชุดนี้หลักๆแล้วก็คือตัวนี้ หัวใจสำคัญก็คือโดบน้ำดำ ถ้าใครเลี้ยงไก่มานานเกินน่าจะยี่สิบปีต้องรู้จักโดบน้ำดำแน่นอน ตัวนี้ก็คือน้ำดำขวดนี้น้ำก็สีดำตามชื่อเลย มันจะมีจะช่วยให้ตีแรงขึ้นไม่แผ่วปลายอัน ป้องกันการเป็นตะคริวนะคะ ส่วนนี้ก็คือยาบิน ชื่อก็บอกอยู่แล้ว ตัวนี้จะสร้างพลังงานให้กำลังสูงสุดให้บินดีสุดแข้งสุดขา ตัวนี้ยาทนตามชื่อเลยค่ะ ลดอึดลดบวมห้ามเลือด ใช้ในกรณีเป็นรองดีมากเลยตัวนี้ ตัวต่อไปที่อยากแนะนำเร็วไปไหมอ่ะ พูดเร็ว น้ำส้ม น้ำส้มก็เป็นตัวตัวพวกนี้จะเป็นตัวเสริมละ ให้ขยันบินดีถี่ขึ้น สดทุกยกคึกคักกำลังดี ลดหอบได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ต่อไปจะเป็นบับบิล บับบินก็จะเพิ่มกำลังสดชื่นตื่นตัว คลายแก้ปวดเมื่อย ตัวนี้จะเร่งเร่งบินดีมากเลย เร่งประมาณ สามสี่เท่าเลยมั้ง บินดีมาก ส่วนกรณีเป็นรอง ชุดนี้ก็จะมีเสริมให้นะคะ ไม่ต้องกลัว ถือไปชุดเดียว จบ อันนี้ก็คือใช้ในกรณีเป็นรองนะคะ มองเห็นไหม ดีเลย์ตัวนี้จะเพิ่มกำลังงานสำรองให้สดชื่นขยันบินดีมากขึ้น ขับกรดแลคติก ชะลอความเจ็บปวดเมื่อยล้าได้ด้วยนะคะ ส่วนนี้ตามชื่อเลยแม็กก็คือลดเมื่อยล้าฉับพลันให้กระปี้กระเป๋าฟื้นตัว ตีโต้ตอบมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็ยังเสริมห้ามเลือดเหมือนกัน ชุดนี้ ชุดเล็กนะคะ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ถ้าชุดใหญ่ขวดก็ใหญ่กว่านี้ก็จะ หกพันห้าร้อย ถ้าเพิ่มอีกห้าร้อยได้กล่องไม้ไปด้วยค่ะ ถือกันเท่ๆเลย วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ ตัวอื่นเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำเหมือนกัน เป็นชุดที่ติ๊กใช้ประจำเลย ไม่ใช่ติ๊กใช้สิ ไก่ติ๊กใช้ คือชุดเจ็ดภาคี พวกนั้นก็จะเริ่มเป็นพวกพวกก๋อยอะไรอย่างเงี้ย ลูกผสมแผลหนาตีหลังตีตัว ตัวนั้นเดี๋ยวจะแนะนำวันถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ